สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับนี่กับผมนะไอหยอดนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มสามสิบนาทีครับ ช่วงนี้ผมนอนดึกมากครับผมตั้งใจทำคลิปมากนะ <laughs> อ่าใครที่อยากสนับสนุนช่องผมก็ฝากกดไลค์ด้วยกันนะครับทุกคน หลังๆนี่ผมนอนดึกแล้วก็ผมไม่ค่อยสบายด้วยนะ ก็ทุกคนอย่านอนดึกแล้วกันครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นอ่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด skin วันสงกรานต์นะครับทุกคน ถ้าจำไม่ผิด skin วันสงกรานต์เนี่ยมันน่าจะออกในปี สองพันยี่สิบ นะ ช่วงนั้นผมยังไม่ค่อยได้เล่น Free Fire นะ ช่วงนั้นผมก็เล่นแต่ พับจี นะ ผมเพิ่งมาเล่น Free Fire มาช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง นี่แหละครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ skin เนี่ยจะออกในช่วงปี สองพันยี่สิบ แล้วทุกคน เป็นเทศกาลสงกรานต์เขาเลยออกกิจกรรมมานะ แต่ skin นี้ก็ damage สองนะครับทุกคน ระยะหนึ่งนะ แล้วก็ลด magazine ครับหนึ่งก็ปืนนี้ตอนนี้เขาก็ยังฮิตอยู่นะ ถ้า rank ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ สำหรับน้องๆหนูๆที่เขาไม่ค่อยได้เล่นกันนะ ไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่ สำหรับ rank Diamond ก็ยังเจออยู่นะครับทุกคน ผมก็ยังเจอน้องๆหนูๆบางคนเขายังใช้อยู่นะครับ ซึ่งเป็น skin อีกปืนที่ผมก็น่าสนใจเหมือนกันนะ สวยดีมากเลย มีปืนกระบอกสีเหลืองนะ ก็มีฉลามอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ โคตรสวย แต่ผมหาไม่เจอฮะ <laughs> มีแต่ FAMAS เอาไงดีเนี่ย เล่น FAMAS ไปก่อนดีไหมเนี่ย มาแล้วครับกว่าจะหาเจอ เอ็กซ์ เอ็ม แปด skin วันสงกรานต์หาโคตรยากเลยแทบจะขุดรูหาเลยฮะ <laughs> หาโคตรยาก เหมือนกับว่าเมืองนี้น่าจะไม่มีตัวครับทุกคน ตอนแรกมีเสียงปืนยิงกันอยู่นะ เอ้านี่ไง เจอแล้วครับ Woodpecker ด้วยฮะ มาเอาลูกซองซองยาวชาร์จ ปังปังปังแตก <laughs> มันหาใครวะเนี่ย แตกไปหนึ่งครับ ปังสวยหนึ่งเฮ้ยเสียงเท้าครับ มีเสียงเท้ามา ใช่ไหม หรือว่าหูผมฝาดไปเอง นั่นไงมันมีคนด้วยมันดึงสลัดระเบิดอยู่ครับ อ่ามันปาระเบิดเช็คใช่ไหมเนี่ย ฉลาด เหมือนกันนะฉลาดเหมือนกันนะเจ็บนะเจ็บนะ ไปไหนจ๊ะ เอาไม่ถึง อัดเอ้ยสวย แตกไปแล้วครับสองคน เพื่อนเองไปไหนหมดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย กูเกือบตาย โอ้โหหยีบ้ากูเกือบแตก ผีหลอก <laughs> เอ้ามันกดผีกระสือ ได้ยินนะ ผีหลอกมันน่าจะงงอยู่ผมหายไปไหน หาอยู่ดิ อ้าวหาอยู่ดิหาอยู่ดิ หาอยู่เหรอ สองนัดเข้าสองนัด ช้าสิรออะไร ช้าดิครับรออะไร โอ้ยโชก้นโชก้น โชก้นก็เลือกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สนามแม่เหล็กเลย
อย่าพึ่งใจเย็น กูหนีละ โอ้ยดีเพื่อนเขามาช่วยทัน ไอ้แน่ ไม่ได้หนีนะขึ้นมาตั้งตัวดีนะเพื่อนผมมาช่วยทัน ไม่นั้นผมน่าจะแย่ <laughs> มันซ้อนโคตรดี นึกว่าจะตุยซะละ โอ้เหรียญผมมีพันสองเหรียญนะครับทุกคน สงสัยต้องเปิดล่าแล้วครับทุกคน ต้องซื้อเหรียญล่าแล้วบ้างเนี่ย ไม่งั้นปืน เอ็ก เอ็ม แปด ผมอาจจะไม่ได้เฉิดฉายนะเนี่ย มาขอดูของก่อนนี้ว่ามีตัวอะไรเนี่ยมันใช้ปืนอะไรวะตัวนี้ โหโทก้อนนะครับทุกคน ปืนโคตรโหดเลยโทก้อนนะแต่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะมันก็เลยดูไม่โหด <laughs> หลังๆนี่ผมจะชอบเล่นตระกูล เอส เอ็ม จี มากกว่าครับทุกคน มันมันรู้สึกว่ามันจะเล่นง่ายกว่าลูกซองนะเพราะผมลากหัวไม่เป็น อ่าโอเค ขอซื้อยาก่อนครับอันดับแรก มา น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับมา ซื้อชิปอาเก็บลูกซองผมดีกว่ามาครับ ซื้อเหรียญล่าแล้วทุกคน อยู่หลังบ้านเลยใกล้ๆนะครับเบอร์สามมันกับเขาจะห้าวมากเลย ไปคนเดียวด้วยเนี่ย เบอร์สามไปไม่เกรงใจคนซื้อเหรียญเลย <laughs> ไม่เกรงใจคนซื้อเหรียญเลยนะ มาครับเราต้องรีบไปละเดี๋ยวไม่ทันเบอร์สาม ต้องขี่สลิงไปครับ ไปจ้า
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไป อุ้ยร้อยนัดเลยว่ะเบอร์สามร้อยนัดเลยครับ มาครับ อ่านั่นไงมันกลางไอ้วอลแล้วทุกคนไม่แน่ใจมีกี่คน น่าจะสองคนสามคนสี่คนห้าคน <laughs> มีแค่สี่คนเพื่อนไม่มีห้า อ่ามันหนีครับน่าจะมีตัวเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นหลังคา โอ้โหได้ assist ไอ้บ้า ยิงไม่ทันร้อยนัดว่ะ ไอ้เวนเอ้ย เพิ่งได้สามตัวเองเนี่ย มาครับดูของไหนมีตัวอะไรวะมีปืนอะไร มียาอยู่ครับโห เอ็ม สิบสี่ ครับ เอ็ม สี่ กับ เอ็ก เอ็ม แปด มึงใช้ปืนไงกับมึงวะเนี่ย ไม่ใช่ เอ็ม สิบสี่ แล้วลูกซองยาว ลูกซองยาวกับ เอ็ก เอ็ม แปด ใช่ไหม เมื่อกี้ผมน่าจะลั่นวางปืนผิดเปล่า ตาไปแป๊บนะไม่แน่ใจว่า เอ็ม สิบสี่ หรือว่า เอ็ก เอ็ม แปด มาเดี๋ยวผมไปซื้อเหรียญเหรียญล่าต่อดีกว่าครับทุกคนน่าจะไม่มีล่าตัวแถวนี้ น่าจะต้องไปหาเบอร์สี่ หืม เอาให้เจอคน มันน่าจะตามเสียงปืนผมมานะเพราะเมื่อกี้ผมซ้ำศพมันใช่ไหม <laughs> เอ้านี่ไงเสื้อส้ม เอามันโดนล้อมแล้วจ้ามันโดนล้อมแล้วจ้าฮู้ฮู้ เอ้าเข้าบ้าน เข้าบ้านหรอเข้าบ้านหรอ ใบสั้นเหรอใบสั้นเหรอเจอลูกซองยาวหน่อยเป้า ใบสั้นสามหนึ่งก็ช่วยไม่ได้หรอกใบสั้นอะ มาแล้วครับไปเดี๋ยวผมไปซื้อเหรียญล่าต่อดีกว่าครับทุกคน มาแล้วครับเหรียญล่าไม่มีอะไรตู้เมื่อกี้ หมดตูด เอ้าเพื่อนดาว เดี๋ยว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  ลงกันมันหนีมาอยู่ลงกันคือหมดนี่เองนะเมื่อกี้ผมหาแทบตาย
ไปที่คลังแสง
อยู่ฝั่งนี้อ่ะเข้าไปหนึ่งนัดก็ยังดีนะดีกว่าไม่เข้า เสียงปืนเอ้าเอเค อยู่บนหัวผมนี่วะ ผมก็ว่าอยู่มันไม่เสียงเท้านี่ที่ไหนมา เอาละครับภารกิจสำคัญแล้ววันนี้ก็คือ เอาทรงยาวหลอยตูดปังปัง <laughs> เข้าตูดเน้นๆฮู้ฮู้ เอามีคนมา เอาให้มึงรัดกู เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรัดกูแล้วมึงหนีแบบนี้เลยเหรอ มัน ไม่ได้แตกกูดี แตกไปดิรัดเหรอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้จะบอกว่ามึงจะรัดกูกูลั่นกดระเบิดกะกะกะระเบิดแล้ว แต่ตายไม่ได้กู ไอ้บ้าเอ้ย มันรัดผมอ่ะทุกคน โอ้เสียใจอ่ะ เอามีคนมา ยิงกับระเบิด ปุ้ม <laughs> ไอ้บ้า มันยิงกับระเบิดผม อุ้ยอุ้ย ไอ้นะสวย มึงง่ายจัดเลยนะ <laughs> โคตรฟุก ลั่นวางกะระเบิดมามันเหยียบเฉยแล้วเนี่ย ฟุกมากเลยเมื่อกี้ ได้มาหกเคียวครับ เข้าวงดีกว่า เบอร์สองเขาดาวแล้วครับ
พบศัตรูแล้ว
ตรงเบอร์สองคนน่าจะเยอะมากเลยไอ้ตี้ที่ร้านผมน่าจะเป็นตรงที่เบอร์สองเขาตายแน่เลยอ่ะ โอ้โห มีนี่ต้องชำระแค้นนะเนี่ย มึงรัดกูกูต้องไปรัดมึงคืน กูไม่ใช่คนใจดีขนาดนั้น <laughs> มึงรัดกูเหรอมึงรัดกูเหรอ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
มึงรัดกูเหรอ เอามีคนยิงกันครับ เอามึงรัดกูเหรอ กูขอรัดคืนเอ้ยสวย ไปไหนนี่ไง ผมขาวเลยนะผู้หญิงอะเนี่ยสาว สาวมาแล้วเนี่ยสาวมาคนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยทรงชาร์จ เอากระสุนหมด โอ้ยบ้าเอ้ยกูแตกเลย โอ้เสียดายจริง ไอ้บ้าน่าจะชุบไม่ได้แล้วฮะน่าจะต้องดูเพื่อนเขาเล่นแล้ว โคตรเสียดาย โอ้โห อุ้ย สกาเสียมพูไอ้บ้า ของแรงเนี่ยสกาเสียมพู เอาละครับเอาละครับ มา เหลือแล้วห้าคนสุดท้ายเรามาดูห้าคนสุดท้ายดีกว่าขี้เกียจดูนะ <laughs> คนนี้โคตรเซียนว่ะเอาเรื่องสามหนึ่งก็เอาไม่ลงครับ เฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องจัดจัด สวย <laughs> มึงจะเก่งแค่ไหนมันก็สู้สามหนึ่งไม่ได้หรอกเว้ย <laughs> แต่เขาก็เก่งจริงฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากขอไลค์กับผมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ